นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ป๋าเป๊ปลั่นถึงเวลาเรือพูดถึงทริปเปิลแชมป์ได้แล้ว หลังจากเก็บไปสองเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศว่าตอนนี้ทุกคนสามารถพูดเรื่องการคว้าสามแชมป์ได้แล้ว ภายหลังได้ใบที่สองเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกชิง เอฟ เอ คัพ ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่เราสามารถพูดกันเรื่องสามแชมป์ได้แล้ว การเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสำคัญอย่างมากสำหรับแฟนบอลและเมืองของเรา ซึ่งเราก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากและผมพอใจสุดๆ ยูไนเต็ดประกบแบบตัวต่อตัวยังแน่นหนา เราไม่คิดว่าพวกเขาจะตั้งรับและทำให้สนามแคบขนาดนี้ แต่ครึ่งหลังเราหาพื้นที่ได้มากขึ้น เรารู้ว่าวันนี้เราได้มอบของขวัญอันยอดเยี่ยมแก่แฟนบอลด้วยชัยชนะเหนือเพื่อนบ้าน ผมเป็นแฟนบอลบาร์เซโลนาแต่ผมจะรักสโมสรแห่งนี้ตลอดชีวิต ประตูแรกของกุนโดกันทำลายสถิติยิงเร็วที่สุดในศึกชิง เอฟ เอ คัพ ซึ่งกูดีล่าถูกถามเพิ่มเติมเป็นลูกซ้อมหรือไม่ ซึ่งเปิดโอกาสให้กุนซือชาวสเปนยิงมุกเรียกเสียงฮา คุณไม่รู้เหรอว่าผู้จัดการทีมนี่คืออัจฉริยะ ผมบอกลูกทีมให้ส่งบอลถึงฮาแลนด์แล้วให้เขามงเช็ด จากนั้นให้กุนโดกันสอดมายิงด้วยการวอลเล่จังหวะแรก นับเป็นถ้วยใบที่สองในซีซั่นของเรือใบสีฟ้า สัปดาห์หน้าพวกเขาเตรียมเล่นนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับอินเตอร์มิลานเพื่อลุ้นทำสามแชมป์ทาบสถิติปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ปีศาจแดงทำเอาไว้ เราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัย และคาราบาวคัพกับ เอฟ เอ คัพอีกอย่างละสอง กูดีล่ากล่าวต่อหลังได้รับการยินดีจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานคู่แข่ง เราต้องคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกให้ได้เพื่อให้ทีมนี้ถูกจดจำอย่างที่สมควรได้ เรามีเส้นทางที่ยอดเยี่ยมแล้ว แล้วเราต้องได้ถ้วยเหลืออีกแค่เกมเดียวเท่านั้น ผมบอกลูกทีมว่าให้พวกเขากดดันตัวเอง เพราะการถูกจดจำในฐานะทีมที่ดี คุณต้องครองยุโรป ลูกทีมจะได้หยุดพักสองวัน จากนั้นเราจะฝึกซ้อมอีก สามถึงสี่ session เพื่อเตรียมตัวเจออินเตอร์มิลาน เราจะออกเดินทางไปอิสตันบูลตอนเช้าวันพฤหัส และนี่ก็เป็นการประกาศกล้าของป๋าบอกว่าถึงเวลาสามแชมป์ของเรือแล้ว กุนโดยังไม่ตัดสินอนาคต อินครายกุนโดกันรับยังไม่ตัดสินอนาคตเป๊ปหวังสัญญาใหม่ลุล่วงโดยเร็ว อินครายกุนโดกันฮีโร่เหมาสองประตูพาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพอัปเดตอนาคตของตัวเองบอกว่ายังไม่ใช่เวลาที่เขาจะตัดสินใจเรื่องอนาคตว่าจะค้าแข้งในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมต่อไปหรือไม่ ขณะที่เป๊ป กูดิโอลายังมั่นใจว่ามิดฟิลด์คนสำคัญจะอยู่ต่อ ผมไม่อยากให้วันแบบนี้มารู้สึกชื่นชมรู้สึกอะไรพิเศษกับสโมสรแห่งนี้ผมรู้สึกแบบนั้นมาตลอดอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นคงไม่อยู่ที่นี่มานานถึงเจ็ดปี ยังไม่มีการตัดสินใจอะไรไว้เรามารอดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกุนโดกันกล่าว ด้านเป๊ป กูดิโอลาก็ชัดเจนต้องการให้ลูกทีมคนสำคัญอยู่กับทีมต่อไป อินครายเขารู้ดีว่าผมคิดอะไรอยู่พวกคุณบางคนรู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันเราอาศัยอยู่ชั้นเดียวกันในตึกเดียวกันดังนั้นเขาคือเพื่อนสนิทของผมมาแล้วหลายปี ซิกกี้ เบกิริสไตน์ผู้อำนวยการสโมสรกำลังดำเนินการพูดคุยกับกุนโดกันซึ่งหวังว่าเขาจะทำได้และเราสามารถได้ข้อสรุปจบลงด้วยดี เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและทำประตูสำคัญมากมายเหมือนในวันนี้ ใครจะไปเริ่มสองประตูเกมชนะแอสตันวิลล่าคว้าแชมป์มาครองได้เหมือนซีซั่นที่แล้ว ข่าวดีล่าสุด กุนโดตกลงเซ็นสัญญาเรือใบ เตรียมประกาศหลังเกมนัดชิง UCL ข่าวดีมาร์ตินแบล็กเบิร์นนักข่าว tier หนึ่งรายงานว่าอินครายกุนโดกันได้ตกลงสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่ออยู่ค้าแข่งกับทีมเรือใบต่อไปในฤดูกาลหน้า โดยจะมีการประกาศหลังจบเกมแชมเปี้ยนลีกนี้ ขณะที่แจ็คกอนนักข่าว tier หนึ่งจากเดลี่เมลรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ข้อเสนอสัญญาหนึ่งปีพ่วงด้วยออปชั่นอีกรวมสองปีให้กับกุนโดกัน กระนั้นเดลี่เมลยังเผยว่ากุนโดกันตกลงสัญญาคาดว่ากรณีดังกล่าวสืบเนื่องมาจากเสียงเรียกร้องของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเทรนเนอร์ใหญ่รวมไปถึงบรรดาเพื่อนร่วมทีมที่ออกมาส่งเสียงให้กองกลางชาวเยอรมันต่อสัญญาใหม่ ความชัดเจนอาจจะเกิดขึ้นหลังจบรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกในวันเสาร์หน้า ถึงการมีประกาศขยายสัญญากุนโดกันออกไปอย่างเป็นทางการ เรียกว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนชาวเรือใบสีฟ้า แบบนี้ เราก็สบายใจได้ในฤดูกาลหน้าว่ากุนโดจะอยู่กับเราต่อแน่นอน แฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน